11 กรกฎาคม 2567 นายสมนึก คงชู เกษตรจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้ นายนิต ยอดทอง หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร เป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพเกษตรกรต้นแบบ ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ โรงแรมร้อยทองรีสอร์ท อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง การอบรมในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มีการพูดคุยประเด็นแนวทางการขับเคลื่อน สพก.ของคณะกรรมการเครือข่าย สพก.จังหวัดพัทลุง โดยนายสมชาย พลูเพชรแก้ว หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ และรับฟังการบรรยายและฝึกปฏิบัติเรื่องระบบน้ำอัจฉริยะ โดยนายกมลพันธ์ อินฤทธิพงศ์ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพัทลุง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการด้านเทคโนโลยีให้กับเกษตรกรต้นแบบ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่เข้าร่วม จำนวน 68 ราย
เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 นางสมถวิล รัตนรังสี เกษตรอำเภอป่าบอน มอบหมายให้นางสาวดวงเนตร แก้วพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอป่าบอน จัดกิจกรรมเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อบ่มเพาะเกษตรกรเตรียมพร้อมไปสู่การเป็นผู้ประกอบการ เน้นการเสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรให้สามารถบริหารจัดการพื้นที่และสินค้าได้ จึงบูรณาการร่วมกับศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอป่าบอน ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยี การบริหารจัดการและการตลาด โดยนายนันชูเอียด ประธานศูนย์ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาด้านการเกษตรในพื้นที่ และการสาธิตการเก็บตัวอย่างดิน การวิเคราะห์ค่าความเป็นกรดด่างของดิน รวมทั้งการวิเคราะห์ธาตุอาหารในดิน โดยมีเกษตรกรผู้นำเข้าร่วมจำนวน 17 คน ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่สละ ตำบลหนองธง หมู่ที่ 2 ตำบลหนองธง อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอบางแก้วรายงานข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2567 เดือนนี้มีข่าวเด่นอะไรบ้างเชิญรับชมได้เลยค่ะ เกษตรบางแก้ว จัดอบรมถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการเกษตร โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 60 ราย โดยมีการถ่ายทอดความรู้และกิจกรรม ส่งเสริมการผลิตพืชปลอดภัย การจัดการฟาร์มและปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการดินและปุ๋ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน และการผลิตปุ๋ยพืชสดเพื่อลดต้นทุนการผลิต เกษตรบางแก้ว ขับเคลื่อนโครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการเครือข่ายเกษตรกรพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ระดับอำเภอ จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่หลักการผลิตเกษตรปลอดภัยจำนวน 3 ชุมชน และ 3 แปลงเรียนรู้ต้นแบบ โดยมีการถ่ายทอดความรู้และกิจกรรม การผลิตสินค้าปลอดภัยตามมาตรฐาน GAP การจัดการโรคและศัตรูพืชโดยวิธีที่ถูกต้องและเหมาะสม การผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือน และการตรวจสารเคมีตกค้างในเลือด เพื่อพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ความเข้าใจในการผลิตสินค้าเกษตรในระดับที่ปลอดภัย ลดการใช้สารเคมี และสามารถจัดการศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ นำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2567 สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรเจ้าของแปลงพยากรณ์ และติดตามสถานการณ์ไม้ผลในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์ มีการสำรวจสถานการณ์การออกดอก ติดผล และช่วงเวลาที่คาดว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตของไม้ผลเศรษฐกิจทั้ง 4 ชนิด ได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ และลองกอง เพื่อเป็นการวางแผนการดำเนินงานบริหารจัดการไม้ผลในพื้นที่อำเภอศรีนครินทร์ต่อไป สำนักงานเกษตรอำเภอศรีนครินทร์ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านอ่างทอง ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง โดยทางโรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงปลาดุก การเพาะเห็ด เพื่อนำมาประกอบอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน เป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาความรู้ พัฒนาทักษะด้านการเกษตร ปลูกฝังการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้แก่นักเรียน ให้สามารถเรียนรู้และต่อยอดในการพัฒนาเป็นอาชีพต่อไป
สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน รายงานข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ดังนี้ วันที่ 2 และ 3 กรกฎาคม 2567 อบรมเกษตรกรโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร นางสาวทิติมา เจียมสวัสดิ์ เกษตรอำเภอเขาชัยสน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน จัดอบรมเกษตรกรโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านการเกษตร เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ณ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแม่เปี๊ยะ หมู่ที่ 8 ตำบลเขาชัยสน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง และวันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นางสาวทิติมา เจมสวัสดิ์ เกษตรอำเภอเขาชัยสน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเขาชัยสน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเพื่อส่งเสริมกิจกรรมการเกษตรภายในโรงเรียน ณ โรงเรียนเกาะทองสม หมู่ที่ 15 ตำบลโคกม่วง และโรงเรียนหานโพพิทยาคม หมู่ที่ 2 ตำบลหานโพ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง
สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือน กรกฎาคม 2567 วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นายอนุวัฒน์ สงคง เกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง จัดกิจกรรม Focus Group ครั้งที่ 3/2567 เพื่อสรุปข้อมูลการประเมินสถานการณ์ผลผลิตในแปลงพยากรณ์ไม้ผลระดับอำเภอ ภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น ประจำปี พุทธศักราช 2567 เป้าหมายเกษตรกรเจ้าของแปลงพยากรณ์ไม้ผล 4 ชนิด ได้แก่ ทุเรียน มังคุด เงาะ และลองกอง รวมทั้งตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกไม้ผลในพื้นที่และผู้เกี่ยวข้องในระดับอำเภอ วัตถุประสงค์เพื่อประเมินข้อมูลการออกดอก การให้ผลผลิต ในเบื้องต้นสามารถประมาณการได้ว่าผลผลิตไม้ผลมีจำนวนลดลงกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากความแปรปรวนของสภาพอากาศ และได้ให้ความรู้การตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งในเนื้อทุเรียน การใช้และขยายสารชีวภัณฑ์เชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิสเพื่อใช้ควบคุม กำจัดโรคสาเหตุที่เกิดจากเชื้อรา และประโยชน์ของศัตรูธรรมชาติ แตนเบียนบราคอน แมลงหางหนีบ และมวลพิฆาต ในการป้องกันกำจัดโรคพืชและแมลงศัตรูพืช ณ แปลงพยากรณ์ไม้ผลของนายเจือ บุญปลอด หมู่ที่ 1 ตำบลนาโหนด อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง
สำนักงานเกษตรอำเภอปากพยูนเสนอข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม ลงพื้นที่ตรวจประเมินแปลง GAP ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดพัทลุง เพื่อติดตามการตรวจประเมินแปลงเกษตรกร ที่ขอการรับรองมาตรฐาน GAP ของไม้ผลและพืชผัก ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนงานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ณ สพก.ยางพารา หมู่ที่ 10 ตำบลฝาละมี มีการเยี่ยมชมฐานเรียนรู้ต่างๆ เช่น การปลูกพืชแซมยาง การเลี้ยงผึ้ง การปลูกผักสวนครัว และมาตรฐานยางพารา FSC ซึ่งทางสปก.ยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ส่งมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวกข79ร่วมกับศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพัทลุง ในโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี 2567 ณ ที่ว่าการอำเภอปากพยูน โดยมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 75 ราย เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ส่งมอบจำนวน 9,155 กิโลกรัม ติดตามสถานการณ์การติดดอกออกผลในพื้นที่ตำบลหารเทา เพื่อประเมินสถานการณ์ผลผลิตในพื้นที่ ซึ่งคาดว่าทุเรียนจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้หลังวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ทั้งนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันการตัดทุเรียนไม่มีคุณภาพในพื้นที่ตามมาตรการของจังหวัดพัทลุง
เกษตรป่าพยอมเสนอข่าวเด่นเดือนกรกฎาคม 2567 18 กรกฎาคม นายชาญชัยเพชรคงเกษตรอำเภอป่าพยอม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม ลงพื้นที่ออกจุดบริการตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งเนื้อทุเรียน ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจตรวจก่อนตัด ตรวจเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งของทุเรียน ในฤดูการผลิตทุเรียนภาคใต้ปี 2567 เพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้มีทุเรียนอ่อนออกสู่ตลาด โดยกำหนดระดับความอ่อนแก่ของทุเรียน ด้วยวิธีการตรวจสอบน้ำหนักเนื้อแห้งของทุเรียน ณ พื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง 19 กรกฎาคม นายชาญชัยเพชรคง เกษตรอำเภอป่าพยอม มอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอป่าพยอม จัดอบรมเกษตรกร ภายใต้โครงการ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร เสริมสร้างศักยภาพเกษตรกรผู้นำครั้งที่ 2 โดยถ่ายทอดความรู้การลดต้นทุนการผลิต มาตรฐานสินค้า GAP พร้อมทั้งปฏิบัติการขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มา ณ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ตำบลป่าพยอม อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง
เกษตรโหมดจัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 สำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมดนำโดยนางวราพรชัยเกตเกษตรอำเภอตะโหมด จัดงานคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศาลาประชาคมอำเภอตะโหมดหมู่ที่ 7 ตำบลแม่ขรีอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง โดยมีนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธาน สำหรับการจัดงานมีกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมลงนามถวายพระพร พิธีถวายพระพรชัยมงคล นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมการเสวนาด้านการเกษตร กิจกรรมการฝึกอาชีพระยะสั้นเสริมรายได้ กิจกรรมการให้บริการของศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช การให้บริการคลินิกเกษตรของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ทั้งหมด 20 หน่วยงาน รวมทั้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะโหมดได้ร่วมให้บริการตรวจสารพิษในร่างกายให้แก่เกษตรกรที่มาร่วมงาน และจัดแสดงจำหน่ายสินค้าของเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนอย่างสมาร์ทฟาร์มเมอร์ในพื้นที่ โดยมีเกษตรกรมาร่วมงานและเข้ารับบริการคลินิกเกษตรกว่า 350 คน และในช่วงท้ายรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงร่วมกับนายอำเภอตะโหมดและหัวหน้าส่วนราชการ ได้มอบพันธุ์ปลา ถุงยังชีพของปศุสัตว์ และสารชีวพันธุ์ ให้แก่ตัวแทนเกษตรกรในครั้งนี้ด้วย
สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ขอนำเสนอ ข่าวเด่นประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นายสรรเสริญบุญสนิท เกษตรอำเภอควนขนุน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน จัดกิจกรรมอบรมเกษตรกร หลักสูตรการพัฒนาการผลิตเกษตรปลอดภัย โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย ภายใต้โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จังหวัดพัทลุงครั้งที่ 2 โดยกิจกรรมมีการอบรมถ่ายทอดความรู้ เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน โดยวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินพัทลุง ความรู้เกี่ยวกับศัตรูพืชที่ระบาดในพื้นที่และการป้องกันกำจัด โดยนายธวัชชัยนาควิโรจน์ประธานศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนอำเภอควนขนุน การปลูกและดูแลรักษาไม้ผล และการใช้เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีในการป้องกันกำจัดโรค โดยนายสมใจจีนชาวนา อดีตนักวิชาการเกษตรศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรพัทลุง และการดูงานในแปลงเกษตรกร โดยได้จัดกิจกรรม ณ แปลงนายประสิทธิ์ชูแก้ว หมู่ที่ 5 ตำบลดอนทราย อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง สำนักงานเกษตรอำเภอควนขนุน ขอขอบคุณครับ
ประเทศปลอดภัยทุกคน ผมสายันเต้นไม้นะครับก็ขอแสงตรงนี้ก็ยินดีมีความยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้ก็ดีใจมาก
วันก็แล้วแต่บางทีทำกองเล็กกองใหญ่มันก็ใช้เวลาไม่เท่ากันให้ดูที่
ก็จะเริ่มต้นจากการ ตั้งหม้อไฟเลยตั้งน้ำอยู่ที่ประมาณ 500 ml นะคะ น้ำเปล่าอยู่ที่ 500 ml แล้วก็
สำนักงานเกษตรอำเภอศรีบรรพตสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการรายงานข่าวเด่นประจำเดือน และในเดือนกรกฎาคมนี้จะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ วันที่ 10 กรกฎาคม นางสุรีนุกุลรัตน์เกษตรอำเภอศรีบรรพตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ จัดอบรมเกษตรกรเข้าสู่การผลิตเกษตรปลอดภัยครั้งที่ 2 ภายใต้โครงการพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัย หลักสูตรการจัดการดินและปุ๋ย มีการบรรยายถึงประโยชน์และคุณสมบัติต่างๆ ของธาตุอาหาร การผลิตปุ๋ยสั่งตัด และการผลิตปุ๋ยชีวภาพ นอกจากนี้ยังมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้ปุ๋ยในพื้นที่สวนของตนเองของสมาชิกแต่ละชุมชน มีการเข้าเยี่ยมแปลงตัวอย่างของคุณพี่กัลยาแสงนวม ซึ่งพืชหลักจะเป็นมังคุด ทั้งนี้ยังมีการเผาถ่านกัมมันและสกัดน้ำส้มควันไม้ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเจาะเลือดเพื่อตรวจหาสารพิษให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน